Richman Shop No หนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Honkai Star Rail ในราคาถูกคุ้ม ยิ่งเติม ยิ่งลด เติมเกมในเว็บ เมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ไปเลย ใช้แทนส่วนลดในครั้งถัดไป มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระ นานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำ บัตรกำนัล และบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมราคาถูกคุ้มๆ บริการไวต้องที่ Richman Shop เท่านั้น สวัสดีทุกคนนะคะ พามาทำความสำเร็จลับกันต่อค่ะ ความสำเร็จลับนี้เป็นความสำเร็จลับของตัวละครมิชาค่ะ เราจะต้องทำให้ศัตรูที่แตกต่างกันอย่างน้อย สี่ ตัว ติดสถานะแช่แข็งในหนึ่งการโจมตี โดยที่มิชาใช้ท่าไม้ตายของมิชาเองค่ะ มิชาจะต้องมีค่าอัตราสร้างสถานะเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะคะ แนะนำให้เปลี่ยน Relics ด้วยนะคะ เปลี่ยน Relics เพื่อเป็นอัตราสร้างสถานะค่ะ ออฟลองของ Relics ก็ใช้อันที่มีค่าอัตราสร้างสถานะค่ะ ให้ปลด trait ของมิชาด้านซ้าย Release เพื่อทำให้มอนสเตอร์ติดสถานะแช่แข็งเพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ กับ trait ด้านขวา Interlock เพื่อทำให้เมื่อมิชาปล่อยท่าไม้ตายอัตราสร้างสถานะเพิ่มขึ้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วที่สำคัญคือ อัพเวลท่าไม้ตายของมิชาเพื่อทำความสำเร็จลับนี้ด้วยนะคะ จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์มอนถูกแช่แข็งค่ะ แล้วให้เราใช้เปล่าเข้าไปในทีมด้วยนะคะ เปล่าจะต้องปลด trait The Secret Strategy ค่ะ เพราะว่าเมื่อเปล่าเข้าสู่การต่อสู้ อัตราสร้างสถานะของทีมตัวเองจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ จะใช้ไอเทมที่ชื่อว่า Ruby Potion ที่จะเพิ่มอัตราสร้างสถานะให้ทีมเราเพิ่มขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วยก็ได้นะคะ เพราะจะทำให้มีโอกาสทำความสำเร็จลับนี้สำเร็จได้ง่ายขึ้นนะคะ หรือจะไม่ใช้ไอเทม Ruby Potion ก็ได้นะคะ เพราะเราก็ไม่ได้ใช้ไอเทมนี้ ก็ยังทำความสำเร็จลับนี้ได้อยู่นะคะ แต่ถ้าใครที่ทำอัตราสร้างสถานะไม่พอทำความสำเร็จลับนี้สำเร็จได้จริงๆ ก็มีไอเทม Ruby Potion เป็นอีกทางเลือกหนึ่งค่ะ แนะนำให้ไปทำความสำเร็จลับนี้ที่ดาวเซียนโจโลฟู พื้นที่ฟิกโซการ์เด้นนะคะ บอลล่างแห่งมรณา หรือดาวเบระบอก พื้นที่ Outlying Snow Plains ช่อแห่งการล่าสังหารค่ะ ทุกคนก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ ว่าจะไปทำความสำเร็จลับนี้ที่ไหนค่ะ ถ้าเป็นบอลล่างแห่งมรณา มอนสเตอร์จะมีเลือดเยอะค่ะ ทำให้ทำความสำเร็จลับนี้ได้แน่ๆค่ะ เพราะถึงตัวละครในทีมเราทำ damage แรงใส่มอนสเตอร์ก็ไม่ตายง่ายๆนะคะ ถ้าเทียบกับมอนสเตอร์ในช่อแห่งการล่าสังหารค่ะ เพราะมอนสเตอร์ในช่อแห่งการล่าสังหารโดน damage โจมตีธรรมดาไปไม่กี่ครั้ง มอนสเตอร์ก็ตายแล้วค่ะ เงื่อนไขความสำเร็จลับนี้คือ ต้องมีมอนสเตอร์ให้ครบ สี่ ตัวหรือมากกว่านะคะ อย่าทำให้มอนสเตอร์ตาย แล้วเหลือไม่ถึง สี่ ตัวนะคะ ไม่งั้นทำความสำเร็จลับนี้ไม่ได้นะคะ ทุกๆคนก็เลือกที่ได้เลยนะคะ ว่าจะไปทำที่ไหนค่ะ เราเลือกที่จะไปทำที่บอสล่างแห่งมรณาค่ะพอว่ามาถึงแล้วนะคะ กดเข้าไปในบอสแห่งร่างมรณาค่ะ จัดทีมใส่มิชา เปล่าเข้าไปในทีมค่ะ ใครที่ไม่มีมิชาก็สามารถไปยืมเพื่อนหรือผู้สนับสนุนได้นะคะ แต่ว่าจะหาคนที่ตั้งมิชาเป็นผู้สนับสนุนยากหน่อยนะคะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นธาตุน้ำแข็งทำลายล้าง หลายๆคนก็จะตั้งเป็นอาจารย์จิงหลิวมากกว่าค่ะ หรือจะไปขอให้เพื่อนใน ไอ ดี เราที่มีมิชา ขอให้เขาตั้งมิชาเป็นผู้สนับสนุนชั่วคราว ให้เราทำความสำเร็จลับนี้ก็ได้นะคะ อีกสองตัวละครที่เหลือแนะนำให้ใส่อนุรักษ์ หรือฮิลกับตัวละคร support ได้เลยค่ะ เราแนะนำโบรเนียนะคะ ไว้ดึง turn ให้มิชาค่ะ กดเริ่มการท้าทายค่ะ ใครจะใช้ Ruby Potion ก็กดเข้ากระเป๋าใช้ Ruby Potion ได้เลยค่ะ ก็ให้ตัวละครอื่นในทีมกดโจมตีเดี่ยวใส่มอนสเตอร์นะคะ หรือตัวโล่ตัว heal จะสร้างโล่และ heal เพื่อนร่วมทีมก็ได้ค่ะ แต่ต้องมีแต้มเหลือให้มิชาด้วยนะคะบรเนียก็ดึงเธอมิชาค่ะ มิชากดใช้ skill นะคะ เพื่อสะสมฟื้นฟูท่าไม้ตายค่ะ แล้วก็ต้องทำให้เลขของมิชาเต็ม สิบ ด้วยค่ะ พอมิชามีเลขเต็ม สิบ แล้ว และท่าไม้ตายเต็ม พร้อมใช้แล้ว ก็กดใช้ท่าไม้ตายของมิชาได้เลยค่ะ พอมอนสเตอร์ทั้ง สี่ ตัวติดสถานะแช่แข็งจากท่าไม้ตายของมิชาแล้ว ความสำเร็จลับก็จะขึ้นมาเลยค่ะ ความสำเร็จลับมีชื่อว่าพาพาผมขอโทษ ทำให้ศัตรูที่แตกต่างกันอย่างน้อย สี่ ตัวติดสถานะแช่แข็งในหนึ่งการโจมตี เมื่อมิชาปล่อยท่าไม้ตาย กะ Gonna be late ได้รับเพชรห้าเพชรค่ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะกับความสำเร็จลับของตัวละครมิชาค่ะ มีเงื่อนไขเยอะระดับหนึ่งเลยนะคะ แต่ลองทำตาม step ในคลิปนี้ไปเรื่อยๆ ก็จะทำความสำเร็จลับนี้ได้เองค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกันได้เหมือนเดิมเลยค่ะ ช่องเรามี playlist แล้วนะคะ ก็สามารถไปตามดูคลิปอื่นๆ คอนเทนต์อื่นๆ ได้ในช่อง playlist ได้เลยนะคะ แล้วก็ขอฝากร้านเติมเกม Richman Shop ด้วยนะคะ เติมเกม Honkai Star Rail ใช้เพียงแค่เลข ยู ไอ ดี เท่านั้นค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ